หวัดดีครับพี่น้อง นะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้ก็ มา เล่าสู่คนฟัง บ่แม่นเชิงเป็นทางการเนาะ ตามภาษาบ้านๆ แล้ววันแรกที่ผม เออร์ลี่มานี่ผมยัง จับจอบจับเสียมจับ ขุดหน่อกงหน่อกล้วย <laughs> ยังบ่ค่อยเป็น ยังบ่ชำนาญเลยครับ พออยู่ไปสักพักมันก็พัฒนาตัวเองไป มันก็ดีขึ้น เนาะ สิ่งที่เป้าหมายเราต้องการ ทำเป็นสวนผสมผสานนะ มันก็คล้ายๆชีวิตมนุษย์เรานี่แหละนะ มันก็ ต้องทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ผสมผสาน หลายๆสิ่งที่มันอีเติบโตเจริญ งอกงามเป็นในทางในสิ่งที่ดีนะ เราก็บ่ได้ ยึดติดยังแนวใดแนวหนึ่ง คือ ในเชิงเราก็บ่ได้ทำสวนในเชิงพาณิชย์อีกต่างหากนะ ของผมมันก็มีทุกอย่างอะ ทุเรียนก็มี คือของกินทุกอย่างอะ เป็นเครื่องครัว เครื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ต้องหาแล้วนะ เครื่องครัวในสวนผมเนี่ย แล้วก็ผลหมากรากไม้ทุกอย่าง เป็นเงาะ เป็นทุเรียน เป็นลำไย เป็นสิ่งใดที่ผมนึกขึ้นได้ ผมเอามาลงเบิดเลย มาปลูกให้เบิดเลย นะ แต่ตอนนี้ก็คือไฮไลท์ สำคัญผมก็คือในเป็น ลำไยขี้ตันนะ ก็ตอนนี้กำลัง ลงไว้ประมาณ 10 กว่าต้นแล้ว ตอนนั้นผมบ่มีกล้า ผมซื้อมา ต้นละ 200 แพงนะ แต่ว่าได้กินผลละนะ กินผลมา 2 ปีละ 3 ปีก็ติดผล แล้วก็ สิ่งที่ ผมอยู่ปัจจุบันนี้ผมว่ามัน อยู่กับสวน บ่ต้องมีนาย บ่ต้องมีลูกน้อง ใช้ชีวิตแบบ อิสระ ค่อนข้างจะ เป็นนายของตัวเองเนาะ อยากพักก็พัก อยากนอนก็นอน ชีวิตมันก็เลย เป็นแบบเนี้ยพี่น้อง ก็ เริ่มมาพัฒนา เริ่มมาอยู่กับสวน ก็เป็นสไตล์ ตัวตนของตัวเองพี่น้อง มันก็เลยว่าชีวิตมันก็เลย บ่ได้ขึ้น บ่ได้ไม่หยังกับ ผู้ใดนะ แล้วก็เฮาใช้ชีวิตบ่ได้ ไปต้อง แคร์ บ่ต้องไประวังกับสังคม มุมมองของแต่ละมุมมองของคนที่เขามองเฮาเนาะ ก็ ใช้ชีวิตตามวิถีของเฮา ตาม สไตล์ของเฮา แนวของเฮามักแนวใดเฮาก็จัดไป แล้วก็มันเป็นขอบเขตของตัวเอง มันคล้ายๆเป็น อิสระ นะ ในพื้นที่ของตัวเองพี่น้อง ก็ค่อยๆสร้างค่อยๆทำไปประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ